ก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัว RG 2021 คันนี้ให้ดูเนาะก็ คันนี้ก็เป็นรถที่แต่งออกจาก runstock เนี่ยนะฮะ แต่ว่าน่าจะได้แบบ feedback ค่อนข้างดีมีคนชอบคนกดไลค์อะไรเงี้ยเยอะเนาะ ก็ มีคนถามเข้ามาเยอะแหละว่าทำอะไรไปบ้างนะ ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูกัน ว่ารถคันนี้ มันใส่อะไรไปบ้างเนาะคือจริงๆแอบหลุดบทนิดนึงเพราะว่าตอนแรกอะ่ะ ถ้าดูในรูปที่เอาโฆษณาว่าจะไลฟ์เนาะรถมันไม่ใช่แบบนี้แล้ว ลองถอยออกไปนะรถมันไม่ใช่แบบนี้แล้วแต่ว่า ตอนแรกตั้งใจว่าจะ รีวิวเวอร์ชันแรกให้ดูก่อนแต่ผมดันลืมก็ไปรื้อพวกท่อชุดเกียร์โยงอะไรเงี้ยทำไปแล้วเนาะก็ เสร็จพอดีเสร็จทันเวลาก็เดี๋ยว ก็จะได้เห็นไปเลยว่าชุดอัปเกรดรอบนี้เนี่ยไอ้ RG คันนี้มันทำอะไรไปบ้างนะ ก็มาดูชุดหน้าก่อนเลยแล้วกันเริ่มที่ชุดหน้า คันนี้เนี่ยเป็น Road Glide 2021 เนาะ ชุดตุ๊กตาแฮนด์กับชุดยกไม้เนี่ยเป็นของ runstock นะฮะก็2อันนี้เป็นงาน billet ที่เราสร้างแล้วออกแบบขึ้นมา ตัวเกจ pot เนี่ยคือ ด้วยดีไซน์ของผมเนี่ยคือเราอะขายของนอกอะเยอะเนาะแต่ปัญหาเลยคือมันชอบบังจอนะฮะบังจอไอ้ LED ไอ้จอ LCD ข้างหลังเนี่ยแต่ว่า คือผมก็เลยพยายามแก้ปัญหาแล้วก็ออกแบบให้มันแบบหลบให้ได้มากที่สุดเนาะจริงๆแล้ว ชุดตุ๊กตา kickback ของ runstock กับเกจ pot เซตนี้เนี่ย ผมคิดว่าในตลาดตอนนี้น่าจะเป็นอันหนึ่งที่มองเห็นจอได้แบบชัดมากเนาะ ลอง pan แบบดูจากข้างหลังเนี่ยก็น่าจะเห็น ว่ามันเห็นจอแบบเยอะมากก็ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นงาน billet อลูมิเนียมเนาะทั้งก้อน น่วมหยิบตัวอย่างมาให้ดูก็ได้เป็นตัวเกรด RG นะฮะก็สามารถจับกับขาตุ๊กตา ยี่ห้อไหนก็ได้เนาะเอาไปจับได้หมดนะฮะตัวนี้ถ้าขามี diameter อ่ะนี้ งานตัวอย่างขาเนี่ยตรงนี้มี diameter 1.5 นิ้วเนาะก็ถ้าเป็นตุ๊กตาไม่ว่าจะแบรนด์ใดก็ตามเนี่ยสามารถเอาไปจับกับขามันได้นะฮะ ก็เป็น billet อลูมิเนียมผมคว้านทั้งก้อน บางมากบางเฉียบ โอเค ครับทีนี้ว่าพออันนี้ชุด cockpit ก็ประมาณนี้เนาะเราใส่ Easy Cut เข้าไปนะฮะคันนี้ก็เป็นคลัตช์เบา เป็นของ Moto Elite เนาะ ชุดแผงคอชุดหน้าเนี่ยคันนี้เป็นของไอ้ Kaus Moto นะฮะ คือจริงๆเนี่ยหลายๆคนไม่รู้ว่า Cosmoto เนี่ยเขาแอบปรับ Rake Angle ของรถเนี่ยคือตัวนี้มันเป็นแผงคอ invert แล้วก็เขาแก้องศาแผงคอนะ มันเลยเป็นสาเหตุให้รถ RG ของทุกคันที่ใส่ชุดหน้า Cosmoto เนี่ยมันขี่ดีขึ้นรถมันจะรู้สึกว่ากระชับเลี้ยวง่ายนะพวกนี้มันแอบปรับ geometry รถแต่ว่า น้อยคนมากนะที่จะเข้าใจว่าที่เขาทำไปอ่ะมันคืออะไรเนาะบ้านเราก็จะเห็น หลายสำนักมากแบบกัดแผงคอใส่ก็คือเอาแค่ว่าจับ Öhlins ได้อะแต่พวกเรื่องระยะพวกนี้เขาไม่ได้คำนึงถึงนะฮะตัวนี้ก็ มีราคาของดีมีราคา เจ็บแต่จบนะของไอ้ Cosmoto ตอนนี้ราคาชุดหนึ่งเนี่ยน่าจะขึ้นไป 250,000 น่าจะได้อะ 250,000 270,000 แล้วแต่ว่าถ้าสั่งของตอนนี้รอต่ำๆเนี่ย 6-7 เดือนแล้วนะฮะ ครับ ก็มาดูข้างหน้าเนาะ คันนี้ก็ อย่างที่บอกเนาะตัวตีนโช้คเนี่ยจริงๆแล้ว Öhlins เนี่ยมันก็ใช้ Öhlins ทั่วๆไปพวก Universal นั่นแหละแต่ว่าความพิเศษคือเขา revalve ข้างในทำสปริงใหม่ แล้วก็กัดตัว fork leg เนี่ยเป็นงาน billet CNC ซึ่งดีไซน์ตัวนี้ก็ Cosmoto เขากัดทั้งท่อนนี้ใหม่ จับกับขาเบรกของเขา พวกนี้ก็เป็นงานของ Cosmoto ทั้งหมดเนาะ ที่พิเศษหน่อยคันนี้คือเราได้ปั๊ม MJK ฮะอันนี้เป็น Billet CNC Monoblock คือกัดชิ้นเดียวคือตัว MJK เองเนี่ย ในยุคแรกๆที่เขาทำปั๊มออกมา ไอ้ปั๊มตัวเนี้ย ขายแค่ล็อตแรกๆแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะขาดทุนยับเนาะเพราะว่า ในกระบวนการผลิตปั๊ม monoblock แบบนี้แล้วเป็นงาน billet อ่ะคือมันทำยากมากแล้วมัน เรื่อง cost การผลิตอ่ะ มันฟุ่มเฟือยมากฮะตอนหลังเนี่ยเราจะเห็นว่า MJK ยุคหลังๆเนี่ยเป็นปั๊ม CNC ก็จริงแต่ว่ามันเป็น ปั๊ม2ชิ้นแล้วก็ อันนี้ก็เป็นตัวเก็บตัวหนึ่งที่รถคันนี้มีของดีมา <laughs> แอบติดได้นะ ตัวนี้ก็เป็นบังโคลน Prepreg คาร์บอนเนาะ บ้านเราเนี่ยมักจะเจอแบบคนพูดว่า pure carbon pure carbon เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วในเกรดของ pure carbon เองมันก็มีหลายประเภทนะ อย่างอันเนี้ยที่เราใช้คือเราใช้เป็น Prepreg นะฉะนั้นราคา Prepreg เนี่ยลองไปหาความรู้ดูมัน ในกระบวนการผลิตผ้า Prepreg เนี่ย เวลามันทำ mold vacuum ทำอะไรเงี้ยเนาะก็ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะสูงแต่ข้อดีคือมันบางเบามากลองฟังเสียง นี่คือ จะไม่เหมือนงานทั่วๆไปที่บอกว่าเป็นเพียวแต่ว่า มันหนานะครับอันนี้คือบางมาก จานเบรกตัวนี้ก็เป็นจาน oversize ของ MJK เหมือนกันเนาะอันนี้คันนี้เราขยายไซส์จาน นี่มีใครมีคำถามอะไรก็ทักมาถามได้ตลอดนะ โอเค ขยับมาเดี๋ยวมาดูชุดท่อชุดเกียร์โยงแล้วคิดว่าน่าจะเป็นไคลแม็กซ์ของคันนี้นะจริงๆล่าสุดเนี่ย ถ้าเราดูรูปที่ผมโฆษณาไปในไลฟ์ตอนแรกนะก็มันไม่ใช่ท่อชุดนี้เนาะตอนเนี้ย คันนี้ผมสั่งชุดเกียร์โยงของ Speed Merchant มานะ ก็เป็นชุดเกียร์โยง มันขยับมาเป็น Mid Control นะฮะก็ อันนี้ราคาแบบราคาสูงอยู่เหมือนกันเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันได้ชุดปั๊มเบรกใหม่มาทั้งยวงเนาะ ก็ย้ายปั๊มเลยปั๊มเก่าก็ไม่ต้องใช้ฮะก็แถมไอ้ reservoir มา เป็นอลูมิเนียมเลย เซตเนี้ยมันก็จะแถม มันจะไม่แถมพักเท้ามาเนาะนี่ก็เอามาจับกับ พักเท้าของ runstock นะฮะก็นี่ ชุดท่อเนี่ยอันนี้ก็บาซินี่ตัวเนี้ยมันจริงๆแล้วมันมีมาพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าที่มันไม่ค่อยได้รับความนิยมเนาะเพราะว่า ท่อประเภทนี้ มันจะต้องใส่กับไอชุด Mid Control เฉพาะมากๆนะฮะคือไม่สามารถจับกับพวก floorboard ได้ สังเกตแบบการเดินคอท่อเนี่ยอันนี้คือถ้าเป็น floorboard คือมันจะติดแล้ว นะฮะคือใกล้มากเนาะ ฉะนั้นเวลาเรา ท่อประเภทนี้กับชุด Mid Control พวกนี้จริงๆแล้วคือขายยากมากนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราจะต้อง match ให้ได้ว่าไอชุด Mid Control เนี้ยกับท่อเนี่ย มันใส่กันแล้วมันติดไหม บางครั้งเนี่ยลูกค้าอยากได้ Mid Control แต่พอไปดูท่อรถลูกค้าแล้วเนี่ยก็ไปไม่รอดอีกก็ขายชุด Mid ไม่ได้อีกนะฮะ ตัวนี้ก็ก่อนซื้อก็ต้องระวังดีๆฮะเป็น พวก Mid Control กับท่อทรงแปลกๆนะ มาดูข้างหลังตัวนี้เนี่ยก็แต่ข้างหลังเนี่ย จานสีของพวก MJK เนี่ยมัน ปกติแล้วหาของแอบยากนิดนึงคันนี้ข้างหลังผมเลยใช้ gaffer เฉยๆเนาะจริงๆอย่างพวกรถฮาร์เลย์เนี่ย น้ำหนักมันเยอะนะฮะ torque แล้วก็น้ำหนักที่มันถ่ายไปล้อหลังเนี่ยมันค่อนข้างเยอะฉะนั้นจานหลังเนี่ย เอาจานพวกที่มันดิ้นเยอะๆมากมาใช้เนี่ยไม่ได้นะจานมันจะ degrade เร็วมากลองสังเกต รถใครก็ตามที่ใส่จาน Beringer อะไรเงี้ยเนาะ ถ้า float อ่ะมันแกว่งซ้ายขวาได้เมื่อไหร่อ่ะอันนั้นคือจานมันเริ่มหมดอายุแล้ว มันเกิดจาก สาเหตุหลักๆเลยคือไอ้หมุด floating เนี่ยมันเริ่มยุบเริ่มเสียสึก เริ่มเสียนะฮะก็จานมันก็จะแกว่งได้แต่ว่าที่ผมเลือกใช้ของไอ้ Galfer กับรถคันนี้เพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะ ไอ้หมุดของ Galfer เนี่ยมันค่อนข้างแน่นเนาะมันทนมากๆนะฮะแล้วก็ มันออกแบบมาสำหรับจานหลังรถฮาร์เลย์โดยเฉพาะก็จะไม่ค่อยเหมือนพวก จานที่ไล่เบาต่างๆแบรนด์อื่นๆนะพวกนั้นนี่ถ้าเราเลือกแบบ ผิดสเปคนิดเดียวเนี่ย จะเจอเลยว่า ไอ้หมุดพวกนี้มันจะเสียเร็วนะแล้วยิ่งไปเจองานขาเบรกที่แบบไม่เป๊ะ มันจะส่งแรงแบบผลักจานออกด้านข้างนะอันนั้น ไอ้พวกหมุด float เนี่ยจะยิ่งพังเร็วกว่าปกติ ก็เวลาเลือกซื้อจานหลังกับขาปั๊มเนี่ยก็ เลือกที่มันดีๆหน่อยน่าเชื่อถือหน่อยนะ มีใครมีคำถามไหม เดี๋ยวให้น่วมนั่งรถให้ดู position แบบ mid control ดีกว่าว่าคันนี้จะเป็นไงเนาะเดี๋ยวลองมาดู feel ปกติผมก็ยังไม่เคยขี่นะทรงแบบนี้ก็แก๊งๆดิเดี๋ยวให้น่วมนั่งให้ดูก็ได้ โอเคก็ ถ้าขี่ก็จะแบบแก๊งๆหน่อยเนาะเนี่ยก็เนี่ยลองดู เดี๋ยวลองทดสอบแบบตากล้องลองส่องกล้องจากข้างหลังไอ้น่วมดูว่า จออะไรเงี้ยมันเห็น เนาะก็
โอเค
โอเคก็เนี่ยจริงๆก็คือมันเห็นจอชัดอยู่เนาะ
เห็นคันเร่งเห็นความเร็วหมดเลยครับ
ใช่ก็แต่ว่าตรงนี้อาจจะ drop ไปหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่มันแล้วแต่คนชอบเนาะแต่ถามว่าขี่รถอะ ดูทางเถอะครับอย่าไปดูเลยเกจกับจอเนี่ย <laughs> ท่าก็อารมณ์จะประมาณนี้ คันนี้เนี่ยจริงๆแอบอัพเครื่องเสียงของ Rockford Fosgate เป็นชุดเต็มของ Harley นะ จริงใส่ไปเยอะเลยผมไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันแต่ว่าเหมือน up stage ไป2รอบเพิ่มลำโพงหลังด้วยเพิ่มแอมป์ด้วย โอเคอารมณ์ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คันนี้โช้คหลังเป็น Öhlins HD 044นะครับ ก็น่าจะเป็นโช้คที่โคตรฮิตสำหรับรถ touring สีทองก็ต้องแบรนด์นี้แบรนด์เดียวเท่านั้นนะ ก็ล่าสุดปรับราคาขึ้นไปแล้วเหมือนอยู่เซตหนึ่งเนาะประมาณ 47,000 48,000 แล้ว
จานหน้ากี่มิลครับ
จานหน้าคันนี้เป็น 13 นิ้ว หนา 6 มิล ครับ
มีคนฝากถามมาชุดนี้จบ
ก็
complete เท่าไหร่ครับ
ชุดไอ้ยกไม้เนี่ยของ runstock ตอนนี้อยู่ 18,500 เนาะแล้วก็ชุด ตุ๊กตา kickback ของ runstock เนี่ยพร้อมแฮนด์ลูกค้าเลือกได้ฮะเป็น FM หรือ ODI ก็ได้เนี่ยเซ็ต ตุ๊กตาพร้อมแฮนด์เนี่ยอยู่ 24,000 ครับ ก็สำหรับรถทุกรุ่นก็ราคาเท่ากันนะ ลองไปดูที่โลเอสนั้นก็ได้ ก็ปกติถ้าลูกค้าแจ้งนะฮะว่า จะเอาตุ๊กตาไปจับกับไมค์อะไรเนี่ยไอ้พวกขาจับอะแดปเตอร์พวกนี้ผมแถมให้ฟรีเลยนะฮะก็ อันนี้ก็ยกไมค์คู่ยกไมค์เดี่ยว ก็จะมีหูจับให้ คันนี้ก็เป็น Lowrider S นะครับ ยกไมค์ขึ้นมาเนาะ พิมพ์ได้ปะ มีคำถามอีกไหม ก็เดี๋ยวจะได้มาดูด้านนี้เนาะ
ขายึด sub tank ของแบรนด์อะไรครับคุณ
อ๋อ
จักรวาล ส่งตรงจากครับ
อั นนี้เป็นของ
ส่งตรงจากพี่
runstock เนาะจริงๆอ่ะคือผมอ่ะทดลองพัฒนาอีขาจับ sub tank เนี่ยมาหลายเวอร์ชั่นมาก น่าจะแบบเป็น10อันเลยคือปัญหาเลยเนี่ย ลูกค้าที่ใช้รถ touring เนี่ยมันมี ทั้งเล็บเสือทั้งกระเป๋าทั้งอะไรแบบเยอะแยะไปหมดเนาะก็พยายามทำขาจับที่มันแบบ รองรับหลายๆอย่างได้อะไรเงี้ยอันนี้ผมก็ทำ clamp รัดเอามารัดกับเล็บเสือให้เฉยๆนะ ก็ขา ไอตัวนี้ก็เป็นงาน CNC เนาะก็ จบยากนะอันเนี้ยตรงๆเลยคือจบยากมาก เป็นของ runstock นะฮะ แต่ว่า ถ้าลูกค้าอยากได้ก็เดี๋ยวต้องทักมาถามกันอีกทีเพราะว่าตอนนี้มีไม่รู้กี่เวอร์ชันแล้ว
มีคนถามนอกเรื่องนะครับ คุณอ้ำบอกว่า รถเจ้าสำนักเปลี่ยนแคมมาแล้ว เป็นยังไงบ้างรอชมกรองอากาศรันสต็อกครับ
ไปส่องกรองได้อะ <laughs> กำลัง test อยู่นะครับก็ล่าสุดผมใส่ Camwood 22X XE ไปเนาะก็ ก็ค่อนข้าง happy แต่ว่าอันนึงเลยที่ติดอ่ะไอตัวท่อเนี้ยของผมอ่ะมันเป็นท่อที่มี catalytic ข้างในเนาะ ฉะนั้นตอนจูนรอบต้นๆเนี่ยจะแอบทำยากนิดนึง นี่ก็กรองอากาศที่เพิ่งทำก็ เดี๋ยวจะกลับไป test อีกรอบจะวิ่งที่ test อีกทีหนึ่งนะฮะ มีคนสั่งไปแล้วเหมือนกันฮะตอนนี้แบบ 5-6 ชุดก็มีคนออเดอร์แล้วเนาะก็เรียบๆเล็กๆ clean clean นะ กลับมาคันนี้ก็เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้แล้วกันนะชุดเกียร์โยง ผมคล่อมไว้ก็ได้มันจะได้ถ่ายง่าย เจ้าของรถถาม <laughs> พี่บิ๊กทักมาเนาะตอนกดเบรกหลังมันจะติดท่อไหมครับตัวนี้ไม่ติดนะพี่ผมเซ็ตแล้วก็เดี๋ยวมันจะตอนนี้ยังไม่ได้ไล่เบรก ตอนนี้ยังไม่ได้ไล่เบรก นี่กดสุดแล้ว แต่ว่ามันยังตั้งที่ knob ตัวนี้ได้เนาะเดี๋ยวเราปรับเชิดปรับอะไรเงี้ยได้อยู่ก็เดี๋ยวปกติถ้าเบรกมันตึงเนี่ยมันจะกดได้นิดเดียว ก็ซิ่งซิ่งอยู่นะ สวัสดีครับเสี่ยใครจะเป็นเสี่ยดีไอ้น่วมมึงเป็นเสี่ยแล้วกัน <laughs> สวัสดี ครับก็อันนี้ชุด Mid Control นะก็ ของ Speed Merchant ก็น่าจะเป็นซิ่งซิ่ง จริงเขาทำมานานแล้วแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือมันขายยากเพราะว่ามันจะต้องเลือกท่อให้พอดีนะฮะ นี่ก็ shifter ของ runstock นะฮะ ขายของ พักเท้าก็ runstock เป็น billet เนาะ ครับ ฝาเดอร์บี้คันนี้ของ
ฮาเล่
Harley นะครับ HDMC เป็นคอลเลกชันของ Harley น่าจะปีที่แล้วฮะ ก็ใครออกรถ แล้วได้ส่วนลด 20% เนาะก็ part ของ Harley พวกนี้ก็ซื้อได้เลยนะตอนออกรถใหม่ เผื่อจะได้ราคาถูกหน่อย มีใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์หาผมได้นะก็คันนี้จริงๆอ่ะรถคันนี้เราทำ stage 2ไปแล้วด้วยเนาะ
อืม
ก็คันนี้ใช้เป็น touring นะฮะ ก็ชุดเครื่องอะไรเงี้ยเราใช้เป็นS&S 465 Complete Kit เนาะแล้วก็เปลี่ยน Core ID ไม่รู้เห็นป่ะเปลี่ยนหมดนะก็ข้างในเป็นของ S&S ทั้งยวงเลย รถซื้อมา2 ปี ปี 2 ปี วิ่งไป800มั้งฮะเนี่ย วิ่งไป900นะครับตอนนี้ <laughs> โอเค ก็ คร่าวๆก็สำหรับรถ RG ก็มีประมาณนี้เนาะชุดที่น่าจะได้ ลูกค้าน่าจะถามมาเยอะสุดจริงๆก็น่าจะเป็นชุดแฮนด์เนี่ยแหละ ก็จริงๆอ่ะอย่างถ้ามาทำที่ runstock เนาะชุดแฮนด์พวกนี้เราก็จะมี setup ให้เลือกอยู่หลายตัวนะก็ไม่ว่าจะเป็นของ Kaus Moto ของ runstock Hard Case เนาะก็มีแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่ลูกค้าต้องคำนึงถึงเวลาการซื้อชุดแฮนด์เนี่ย คือเราต้องดูก่อนว่าไอชุดตุ๊กตาแฮนด์เนี่ยมันรับอุปกรณ์อะไรได้บ้างเนาะผมยกตัวอย่างเช่น อยากยกไมค์ในอนาคตทำได้ไหมอยาก เพิ่มไมค์เดี่ยวเป็นไมค์คู่ทำได้ไหมมันมีขารองรับไหมในอนาคตอะไรเงี้ยฮะเพราะว่า ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างตุ๊กตาบางแบรนด์เนี่ย ลูกค้าซื้อมาแล้ววันหนึ่งจะยกไมค์กลายเป็นว่าต้องเปลี่ยนทั้งตุ๊กตาเลยอย่างเงี้ยคือเรามองเผื่ออนาคตไว้ก่อน แบบเราติดตุ๊กตาไปก่อนวันหนึ่งเก็บเงินได้อยากยกไมค์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างพวก Lowrider S อะไรเงี้ย ก็ถ้าเราเลือกตุ๊กตาไว้ตั้งแต่แรกดีในอนาคตเวลาเราเอามาทำต่อเนี่ยแต่งต่อมันก็จะประหยัดเงินนะฮะก็ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมพยายามแนะนำลูกค้าไว้ตลอดว่าดูมองไกลๆไว้เพราะว่าไม่มีใครแต่งแล้วจบส่วนมากก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะ อย่าง Street Bob เงี้ย จะใส่ไมค์คู่ก็ทำได้จะใส่ไมค์เดี่ยวก็ทำได้ Lowrider ST เนี่ยจะซื้อไมค์เดี่ยวมาเสียบ ก็ทำได้ มันทำได้หมดนะฮะฉะนั้นเราเลือกตุ๊กตาที่มันรองรับในอนาคตไปอ่ะมันจบกว่าประหยัดเงินกว่า อุ๊ย ถามราคาของแต่ง
ใช่อ่ะ อ๋อ
<laughs> นี่ขอเก็บเป็นความลับนะฮะเรื่องราคานี่อยากรู้ก็ inbox เข้ามานะครับพี่
อยากรู้ต้องถามเจ้าของรถเองครับ
<laughs> ไปถามเจ้าของรถเองนะฮะ เขาจ่ายเงินปิดปากผมอยู่นะครับพี่ ก็คันนี้เป็นรถของพี่บิ๊กนะฮะพี่บิ๊ก
พี่รักคนหนึ่ง
<laughs> ท่อ touring ใส่กับ Softail ได้ไหมอันนี้ตอบเลยว่าใส่ไม่ได้นะเพราะพวกขายึดต่างๆเนี่ยมันใช้กันไม่ได้นะใช้แทนกันไม่ได้เนาะ
แต่ท่อตัวนี้ของ Softail ก็สั่งให้ได้นะครับ มันก็จะเป็นตัวปลาย wrapper ก็สามารถสั่งให้ได้ครับตัวนี้ แยกรุ่นไปเลย
อัพเบรก Brembo Low ST หน้าหลังประมาณเท่าไหร่ครับ คือปั๊มเบรกเนี่ยจริงๆพวก Brembo ก็ตัวละ10,000กว่าบาทเองฮะไม่แพงบ้านเรา 15,000 ก็หาได้แล้ว
อืม
ก็เป็นพวก M4 เนาะเริ่มต้นก็เป็น M4 มันมีหู100 108แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้หู108ก็ขาเบรกเนี่ยถ้าไม่ติด connection lost ไป
มาละมาละกลับมา
นะโอเค ต่อนะเมื่อกี้หลุดไปก็ โอเคมาแล้ว ก็ต่อเรื่องเบรกเนาะเบรกพวก Brembo เนี่ยมันก็ตกตัวประมาณ15,000เฉลี่ยนะ15,000ทีนี้ว่าขาเบรกเนี่ยก็ ของ runstock ก็ไม่แพงขาหน้าอันละ 3,000 กว่าบาทขาหลังอันละ 9,000 8,500ก็เนี่ยขาหลังก็ ดูที่โลเอสเลยก็ได้ขาหลังเบรก ก็เป็นพวกอย่างเงี้ยฮะขาหลังอันนี้ตัว8,500ขาหน้าตัวละ 3,500 ก็ ลองคูณดูนะฮะจริงๆใช้งบไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับเบรก ครับแต่ว่าสิ่งที่จะเจอก็คือต้องเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรต่ออีกเนาะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละร้านก็จะใช้สายคุณภาพแบบไหนอะไรเงี้ย โอเค ลูกค้าถาม RG ปีไหนคันนี้ปี 2021 นะ อันเนี้ยจริงๆอย่างต่อกันเลยที่ชุดแฮนด์อีกรอบหนึ่ง คือพวกชุดก๊อกแก๊กพวกเนี้ยจริงๆถ้าลูกค้าใส่ชุดนี้แล้วอ่ะไม่อยากใช้อันเนี้ยก็เอาเข้าไปตัดสวิตช์ที่ศูนย์ก็ได้นะตัวเนี้ยสามารถตัดออกได้เลย แล้วก็เราจะสามารถใช้ off run อย่างเดียวเหมือนพวกรถตระกูล CVO ได้นะก็ อันเนี้ยมาที่ runstock ผมก็ตัดให้ได้นะก็เราปิดฟังก์ชันใน ECM ไปเลยได้ก็ถ้าอยากเป็นเหมือน CVO ก็ ทำได้เลยตรงนี้ก็จะโล่งๆไปเก็บโล่งๆแต่ข้อเสียก็คือ มันจะสูญเสีย ฟังก์ชันพวกล็อกคอไปพวก แบบเราจะจอดรถฟังเพลงเนี้ยมันก็จะทำไม่ได้เนาะต้องมา on สวิตช์เอาอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะฮะ คร่าวๆก็เดี๋ยวถ้าสมมุติมีใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับของแต่งก็พิมพ์เข้ามาถามได้ตลอดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยว เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ยังไงก็แจ้งมาได้นะพิมพ์มาได้ ครับโอเควันนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันฮะครับสวัสดีครับ
ใช่ เสือยัง เป็นไงบ้างครับพี่